โอเคค่ะ น้องๆอยากทราบวิธีผูกซิ่นแบบนี้ใช่ไหมคะ ง่ายๆนิดเดียวค่ะ เอาใกล้ๆนิดๆจะได้ดู พอดีวันนี้นุ่งผืนนี้ก็เลยจะให้ดูแบบนี้เลยจ้ะ นี่ค่ะ ซิ่นเราปกติ พับซ้าย พับขวานะคะ ใส่หัวนี้เข้าไป ค่ะ ง่ายมาก เอาให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาอีกจากฝั่งใส่เข้าไป ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ดึง นะคะ แล้วก็อันนี้ยัดเข้าไป นี่ค่ะ แล้วก็ เราจับตรงนี้สวยงาม นิดนึง ฝั่งนี้นิดนึง ก็จะได้แบบนี้ ด้านนี้ ถ้าไม่เดินเร็วไม่ต้องกลัวหลุดเลยจ้ะ แต่ รุ้งเป็นคนเดินเร็ว จะชอบเก็บเรียบร้อยนิดนึง ก็ใช้เข็มกัดเล็กๆค่ะ กัดจากด้านในออกมา ค่ะ ขวา ซ้ายค่ะ โอเคค่ะ เราซ่อนไว้ข้างใน นี่จับให้สวยงามตามใจชอบได้เลยจ้ะ โอเคนะคะ ด้านหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ